พี่โฮ ผม โย สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Aker วันนี้ผมได้ กล่องสุ่ม Jackey ch มาครับ อันนี้นะครับ ในกล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่าเคเพื่อนรักนะครับ โอ้ แล้วก็เคน้อง love คำเตือนอัดคลิปก่อนเปิดนะครับ โอ้โห อันนี้คือกล่องสุ่มจาก Jackey ch นะครับ ผมซื้อมาในราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ มา เดี๋ยวผมเปิด กูไม่มีที่เปิดว่ะ กูมีแต่ไม่ มีแต่เนี้ย นี่ มีหัวเนี่ย มีหัวโรนัลโดเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดละอึ๊บ เปิดมา โอ้โห เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับ คือผมเปิดมา เจอเชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส แม่งโคตรทุเรศอ่ะไอ้เหี้ย มีอะไรด้วยเนี่ย คืออะไรอ่ะ มีปากกานะครับ ปากกา อันนี้ปากกา ผมขอเปิดกันนะครับ ในกล่องนะครับ หยิบขึ้นมา เปิดหาพ่องควาย โอ้โห ไอ้เหี้ยคุยเหอะไอ้สัตว์ กูซื้อมาใหม่เนี่ย ขยะทั้งนั้นเลย โอ้โห คุณดูครับ คุณดู เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห มีรูปเด็กช่างเลยครับ Jackey ch นั่นเอง มันส่งเหี้ยนี่ให้กูทุกคน ไซส์เหี้ยอะไรเนี่ย 50ดู ด้วยความห่วงใยจาก Jackey ch ป้องกัน ไอ้สัตว์ ส่ง <laughs> มันส่งเหี้ยนี่มาด้วยไอ้สัตว์เอ้ยพ่อกูจะด่าไหมเนี่ย กูไม่น่าสั่งเลยอ่ะ นี่ครับ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมแกะโชว์นะครับทุกคนฮึบ อันนี้จริงกูฉีกก่อนก็ได้ใช่ป่ะ โอ้ยทุกคนดู อันนี้อะไรอ่ะ เคคุง XL ราคาขึ้นแน่ แล้วก็มี นี่ครับ มีรูปกราฟนะครับ คือเหี้ยไหมดูนะครับ ดูกราฟเนี่ย ดูกราฟ มันบอกให้ดูกราฟ โอ้โห นี่วิธีการเปิดครับ นี่ ทุกคนดูนะครับ กล่องสวยจัด แต่มันเอากล่องยับให้ผมเนี่ย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม เนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย 1,000 กว่าบาทคุ้มไหมเนี่ย แล้วก็มี อันนี้นะครับ ทุกคนดู ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย กูไม่ต้องการ กูขอแค่กล่องไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรเท่อะทุกคน กล่องยังสวยอะ ส่วนไอ้เหี้ยเนี่ย ขยะ ไอ้สัตว์ ขยะ 1,000 กว่าบาท กูซื้อไปทำไมวะ ไอ้เหี้ย มึงดูของที่มันแถมมาให้ผมเหี้ยอะไรเนี่ย ดูดิ ไอ้สัตว์เอามาให้กูทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ มันเท่นะครับทุกคน เสื้อมันสวยไหม ผมว่าไม่ค่อยสวยนะ ผมว่าตำรามังกรแม่งสวยกว่า เอาออกมาให้ดูนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะไอตัวมันใหญ่อย่างวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทุกคน เสื้อมือหนึ่งเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูเสื้อมือหนึ่งเหี้ยอะไรเนี่ย คุณดูเสื้อมือหนึ่งเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์มึงดูมันเอาตัวเหี้ยอะไรให้กูอ่ะ กูต้องซักก่อนอีกแล้วอ่ะ เสื้อหัวคุยนี่ดูทุกคนนี่ นี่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 ไอสัตว์ สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคน ผมก็ ขออนุญาตลาแบบเสื้อตัวนี้นะครับ นี่เสื้อตัวนี้ สำหรับวันนี้นะครับแปะ ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคนเห็นปะเนี่ย เสื้อเฮียเนี่ย 1,000 กว่าบาทเนี่ย ผมซื้อมาเช็ดตีนเนี่ย กล่องก็ได้ดู ส่งกล่องยับยับมาให้กูเนี่ย ดูรอยเนี่ย พ่อมึงอะไอ้เหี้ย คราวหลังกูจะไม่ซื้อไอ้เหี้ย1,000 กว่าบาทกูไม่คุ้มเลย บอกดูกราฟกูฉีกหมดแล้ว เว้ยเหี้ยของกากไอ้สัตว์ไม่เอาละรอบหน้าไม่ซื้อ ไอ้เหี้ยทุกคนพอผมมาดูอีกที ไอ้สัตว์ มันแถมไอ้เหี้ยนี่มาให้ด้วย แม่งแอคเน่แอคโนไฟไอ้สัตว์โคตรเท่อะเฮ้ยกระจก